มาตามมาขึ้น <laughs> ขึ้นอยู่ข้างหลังนี่นะ เป็นหยัง ฮะ เป็นหยัง
ไม่อยากคืนนะ
เอ้า ขึ้นรถสิเป็นหยัง เจ้าย่านหยัง แม่จะขับเจ้าย่าน เอาข่อยนั่งข้างข้างดีไป อ้าวนี่ตากลัวนะท่านผู้ชม นี่ อันนี้มันเลขสองอันนี้มันเลขสอง
เอาสองใจสองกันนี่
เลขหนึ่งเลขหนึ่งมาจำเบื้องนี่จำนี่ก่อนเห็นบ่นี่
เออ
เออ ค่อยๆปล่อยคาด
โอ้ยตาเนี่ย
สวัสดีครับผมแบก ผมแบก หน้ามืดเกิน สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือ ทุกคนเห็นไหม มันคือทุ่งกว้างนะท่านผู้ชมมันคือดินของพ่อผมเองคือวันนี้ ผมจะมา สอนแฟนขับรถเป็นครั้งแรกนะท่านผู้ชมคือมันเป็นคนที่ขับรถไม่เป็นท่านผู้ชมคือเวลาไปไหนคือเวลาไปซื้อของหรือว่าไปซื้อนั่นซื้อนี่มันต้องใช้ผมเป็นคนขับรถตลอดมันก็ไม่สมเกียรติไงผมเป็นยูทูบเบอร์ระดับประเทศจะมาขับรถให้แฟนมันไม่ได้ท่านผู้ชมวันนี้ผมก็เลยแบบ ว่าง วันนี้ผมก็เลยว่างจะมาสอนมันขับรถเป็นครั้งแรกนะท่านผู้ชมให้ มันขับเอง ให้มันรู้ว่าการขับรถ มันเป็นยังไงแม่นบอตา ให้รู้ว่าการขับรถมันเป็นยังไงผมจะสอนมันแค่ ประมาณจาก3เถื่อนะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกผมจะถ่ายคลิปจาก3เถื่อถ้ามันไม่เป็นก็แล้วแต่มันนะชีวิตใครชีวิตมันไง ดูมันอยู่ในรถมันยังทำใจอยู่ไง ขับรถไม่เป็น ครั้งแรกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะเริ่มนะมันก็ไม่อันตรายนะเพราะมันเป็นทุ่งกว้างไงมันสามารถคนไม่เป็นก็สามารถขับได้ ท่านผู้ชมคือตอนนี้เดี๋ยวผม ปิ่นหัวรถออกก่อนนะ ตั้งสติก่อนสตาร์ท เดี๋ยวผม <laughs> นิตาจะสีอยู่ในรถนำบ่หรือจะสีลงรถจะบ่ย่านบ่ แม่จะขับจะบ่ย่านบ่ จะสีหยดหรือว่าจะสีลุ่มลงลงลุ่ม ข่อยลงได้ข่อยย่านได้
ไปกันสิโลก
เอา
<laughs> เดี๋ยวผมปิ่นหัวรถก่อนนะท่านผู้ชม
ซอย
ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ปิ่นหัวรถ เวลาจอดรถต้องดึงเบรกมือขึ้นก่อนนะแก้ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนทางนะ มา ลงมา
ยกออก
เจ้าอยู่นี่เปลี่ยนเบื้องกันลงมา ตอนนี้ก็ทำการลงมานะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาสอน การขับรถครั้งแรก มันไม่เป็นตาย่านดังที่คิดนะท่านผู้ชมจื่อไว้ ดูถ้าใครขับไม่เป็นก็เพียงดูคลิปนี้ก็จะเป็นนะเอานิต้าสิลงไปใช้ เจ้านี่บ่ขี่บ่ เป็นอย่าง ย่าน
จ๋าก็พออีจ๋าอีก
นี่คือ คาด เบรก
เออ
คันเร่งคาดเบรกคันเร่ง คาดเบรกคันเร่ง ครั้งแรกนะท่านผู้ชมมาตามมาขึ้น
ขึ้นด้วยค่ะ
ขึ้นอยู่ข้างหลังนี่นะ เป็นหยัง ฮะ เป็นหยัง
เราอยากคืนเนาะ
เอา ขึ้นรถสิเป็นหยัง เจ้าย่านหยัง แม่จะขับเจ้าย่าน เอาคอยนั่งทั้งข้างดีไป อ้าวนี่ตากลัวนะท่านผู้ชม ไป เอา ไป เอาให้ ไป เอา นิต้าแสดงว่า โอ้ยจะได้เฮียนไหมท่านผู้ชมนิต้าไม่กล้าขึ้นไงเจ้าสิถ่ายนี่วะแหละ เจ้าสิถ่ายนี่วะแหละ ไปขึ้น ข่อยก็สิขึ้นจะนั่งทั้งหลังนี่ มันกว้างมันเป็นยังดอกมา ไป อ้าวนิต้าไม่กล้าขึ้นนะท่านผู้ชม ไป ไป มาติเลย นิต้าก็ยังกันจันกลัวๆขึ้นทั้งหลัง
มามา
ขึ้นเลย อ้าวไม่กล้านิต้ากลัวตาย
เฮ็ดจะไร
มา
เฮ็ดจะไรก่อนนี่
เบิง ครั้งแรกคุณต้อง เห็นบ่คาดนี่เบิงเลขก่อนนี่
เออ
นี่เห็นบ่ตัวอานี่ ตัวอาในเวลาเข่านี่ต้องเอาตัวนี้จึ๊กขึ้นหน่อยหนึ่งเลยก็ คือถอยตัวนี้นี่ ส่วนมากแบบฮับบอดีเอามือข่มตัวนี้นี่คือ จุบมาจำตัวนี้เลยก็นี่หมายเลขหนึ่ง
แล้วงี้ไม่ถามปะ นี่
เลขหนึ่ง
เอา ตัวนี้ดิ
ถอย ถอยถอย
โอ้ย
เอาตัวนี้คืนก่อนถอย ถอยแต่ว่า ขั้นตอนแรกเราต้องเรียนไปหน้าก่อนนะท่านผู้ชมเอามาที่ขึ้นที่ลานิต้า ครั้งแรกต้องทำการสตาร์ทก่อน สตาร์ท เคลียร์เบรกเคลียร์เลขก่อนคำมันกึ่งทางกลาง ขั้นตอนแรกก็ต้องเคลียร์ เหยียบคาด
ตัวใดตัวใดค่ะ
เบื้องชุดคาดชุด
นี่
เหยียบคาดเข้าจำ
เออ
เหยียบคาดเข้าจำเบรกมือก็ต้องไม่พาอารมณ์นะท่านผู้ชม มาฝ่าอารมณ์เบรกมือ สตาร์ท
เป็นเลิกปะ
เหยียบคาดเข้าจำ
เหยียบแล้ว
กับสตาร์ท อีก มาต้า
โอ้ตาเอ้ยมาเป็นยังดอก
ไป
ลองซื่อๆเทือทบิดซื่อ
นะนินตาก็ไม่กล้าขึ้นนะท่านผู้ชมเจ้าที่ถ่ายนี่วะล่ะ ฮะ มานี่มายืนทางห่างคอยนี่ อ้าว มาติแหละ มาขึ้นทางหน้านี่เอา <laughs> นินตา
จะได้ ไปเลยบ่
นินตาดิ ขึ้นดิล่ะนินตาโอ้ยจะได้เป็นรถไหมท่านผู้ชม ขึ้นมาขึ้นมา
ได้
โอ้สิญาตินี่ยังเกิดมาสัตว์เดียว ครั้งแรกนะท่านผู้ชม พอผม save ไงหยุดก่อน ผมทำการ save ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะเอา มือนี้ไปปิดกระแจบาดเดียวเลยนะ เบิ่งนะท่านผู้ชมมันจะโดดในหนึ่งนะนิตาตั้งสติ โอ้ไม่ อายุด
อ้าวหมดเลยเห็นหรือเปล่า
แน่นมอดเลยเห็นไหมสตาร์ทมาเหยียบคาดเขาจำ พวงมาลัยต้องคึงสื่อปรับเบาะพอดีนะท่านผู้ชม แนมเบิ่งทางทางหน้า เวลาจะออกโตแมน ค่อยๆปล่อยคาดไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องเหยียบคันเร่งแต่ว่า ไม่แต่ค่อยๆปล่อยคาดออกหน่อยหนึ่งนะ
หัวข้าจันบุญเหยียบไปวันนี้ป้า
ไม่ต้องเหยียบคันเร่งบ่เฝ้าเหยียบคันเร่งก็ได้คอยแต่ปล่อยคาด
เขาอยากก็ลืมบนเล็งกับบนเบรกค่ะ
ลืมแล้วมันคนละฝากกัน
เอา
เบรกอยู่ทางกลาง
ก็บ่จื้อหมองมันดิ
เบรกทางกลาง คันเร่งอยู่ขวาสุด คาดอยู่เบื้องซ้ายสุด สตาร์ทอะไรมันนี่
เออ
สตาร์ทก็เหยียบคาดเข้าจำ
เหยียบแล้ว
เหยียบจำเลย
เออ
เขาเลขหนึ่งนี่เลขหนึ่งเห็นบ่นี่ อันนี้มันเลขสองอันนี้มันเลขสอง
เอาสองใจสองกันนี่
เลขหนึ่งเลขหนึ่งมาจำเบื้องนี่จำนี่ก่อนเห็นบ่นี่
เออ
ค่อยๆปล่อยคาด
โอ้ยตาย
ปล่อยดิแหละ อ้าวสตาร์ทอยู่บ่
เอา
คือผมไป
ห่าน
ค่อยๆปล่อยคาดค่อยๆปล่อยคาด เอาเลขกลับมาคืน ค่อยๆปล่อยคาดนะ เบรกมือกับเดี๋ยวเอาลง
เออ เอาลงแค่ไหนนี่
เอาเบรกมือลงมานี่ ดีบีบีบ เขาเลขหนึ่ง ค่อยๆปล่อยคาด
บ่เล็งบ่
บอมันไปเองมันค่อยๆมันโนนต้องบีบหยิบคันเร่งนะนิดนึง
ห่าน หมดอีกเลย
นิต้าก็งงไงผู้ชมเอาใหม่
ไม่ได้บัดนี้ได้นะบัดนี้
ค่อยๆซื้อ เขาเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเขาเลขหนึ่ง อันนี้ก็สอนหลายเถื่อนะท่านผู้ชมแต่ก็ยังไม่จืดบันไดค่อยๆเร่ง
เล็งเล็งก็ปล่อยเลยเนาะ
ค่อยๆเร่งก็ค่อยปล่อยคาดออกไปไงตีน เร่ง
เออ ดีไปเลย
งูขึ้นงูขึ้นงูขึ้น บึงท่าจับพวงมาลัย ดีนะท่านผู้ชมเพราะว่าอันนี้มันเป็นทางกว้างไงมันสามารถขี่ได้ ผู้ไปซื้อพือทางซื้อทางซื้อ นี่ปรับแอร์ มันก็เย็นมาตัวนี้โอ้
ขี่เด็กเดียวเลยไหม
แอนไปแล้วก็เหยียบคาดเขาแอนไปก่อนแอน เหยียบคาดเขา จำ เลขสองนี่ตกมาเลขสอง สองเราค่อยๆปล่อยคาดเดี๋ยวเลขหนึ่ง ก็ไปนะท่านผู้ชม
<laughs> สากันนะ
เล็งเล็ง เล็งเลี้ยวเลี้ยวขึ้นพุ่นไปเขาเลขสาม ฮะ
อ่าน
เฮ้ย ด่ากูคือเก่งแท้
เอาไหม
สตาร์ทใหม่ เขาเลขหนึ่งใหม่
เหยียบไหม
เหยียบคาดเขา ไป เล็งเล็ง เราเล็งดิแหละ
ก็เล็งอยู่ดิ
ถ้าเขาตัดริบบิ้นบ่ เล็งเอ็น
ลงไปดิ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขึ้นเทิงก่อนมาหนึ่ง
ถึงไฟ
นี่เทิงครัวนี่ สิออกไปรถให้รถตั้มบ่ ดูถ้าขับพวงมาลัยนะท่านผู้ชม น่าจะไม่รอด
โอ้ย
ถ้าไม่เป็นรถก็นำผมเวลาผมไปหากิ๊กก็ไม่ได้นะ
ง่วย
ผมก็ไม่อยากสอนบันได เขาเลขสอง กึกเลขสองแนมเบิ่งทางพุ่นเขาเลขมันแนมเบิ่งยังนี่
โอ้ย
แนม
โอ้
เขาเลขกันแนมเบิ่งทางเลยมันแนมเบิ่งนี่
เอาก็สังเกตเนาะมันบ่จือเนาะ หายลาย
เลข2ซิ่งไวกว่านี้ค่อยๆปล่อยนะ ค่อยๆปล่อยคาดแล้วก็เล็งน้ำ ก็ไปแล้วนะท่านผู้ชมนิต้าก็ น้ำตาตกอยู่นะใจผวาบ่เป็นหยังดอกคอยเฮ็ดประกันภัยให้แล้วตา เลข3เลข3ขึ้นเทิงปล่อยไปซื่อๆมันไปเองมันแล้วก็ยู่ขึ้นเทิง เล็ง ก็โอเคนะท่านผู้ชม ถอยถอยมันเฮียนถอย อีกก่อน หยุดเหยียบคาดเขา เหยียบคาดเหยียบคาดอย่าเบรก
เหยียบเลยดิ
อย่าเบรก
เบรกเบรก
ปลดเลขวาง เลขวางมาทางกลาง ถอยบัดนี้เลขถอย ถอยนี่ก็บีบตัวนี้ขึ้นก่อนนี่เห็นบ่นี่หลอกมันนี่ จนมันติดอยู่หน้าจอเป็นกล้องนี่แม่นได้
บีบแล้วนะ
นี่เห็นบ่เอาไหม โอเคถอยถอยแนมเบิ่งแวนสองข้าง แนมเบิ่งแวนแล้วก็แนมนี่แล้วก็แนมนี่ ถอย แนมเบิ่งกล้องนี่ นี่คือ จุดสีแดงนี่มันคือทางหลังมัน ลองถอยเบิ่งถอยแบบได้บ่
ถอยกันกันเล็งคือเก่าบ่
ถอยเล็ง เอาถอยดิเลย
ก็ถอยดิ
เอา ปล่อยคาด ค่อยปล่อยคาด ตอนนี้ก็เกียร์ถอยนะครับผู้ชม อู้ถอยโหดมากเลย ถอยโค้งถอยออกโค้งกลับขึ้นมึง
โอ้ย
เอาถอยเลยเอาหัวไปขึ้นดิ นิต้าก็กลัวนะ
เดี๋ยวสิโคกจังได๋บัดนี้
เอาก็ฮักนี้ ฮักนี้ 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 ฮักจำ
คือมาหักลาย
ถอย
มีแต่พามันไปเองเลย
เล็งน้ำเล็งน้ำ ก็เล็งน้ำนะ เฮ้ยโง่ๆนะท่านผู้ชม
บ่เล็งมันก็ไปนะ
มันซ่าเว้นวันนี้มันซ่า
ซ่าก็ซ่าเลยเนี่ยเอฟเนาะ
<laughs> ดูจะ เหมือนเอามือชุกลุดเอานะ
ได้บ่
ไปอีกถอยอีก หยุดแบบนี้เขาเรียกหนึ่ง หยุดหยุด หยุด
โอ้ย
หยุดหยุด นี่ ไปนะ
ไปเลยบ่นี่
หักไปพูนยังไงจะไปสื่อทำไมหักไปทางเก่า คงจะไม่รอดนะท่านผู้ชม ก็โอเคอยู่นะท่านผู้ชม ก็ได้อยู่น้อยหนึ่งเพราะเป็นครั้งแรกไงเขาเลขสองเขาเลขสอง
ใส่เหล็กวะ อืม
นิต้าไม่ใช่ได้ นิต้าญาตินะท่านผู้ชมให้เงือกเงือกอยู่ ท่านผู้ชมคือเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรนะ ฝากติดตาม EP 2ยังมี EP 2อยู่ EP นี้เดี๋ยวผมจะดิวมันก่อนไงเดี๋ยวผมจะดิวมันก่อนว่ามันต้องขับประมาณนี้ ขั้นตอนแรกเราต้องเรียนเข้าเลขแล้วก็รู้จักไฟจราจรแล้วก็เบรกกับคลัตช์ก่อนนะท่านผู้ชมไม่ต้องออกถนนใหญ่ เจอกัน EP 2ท่านผู้ชมอันนี้ EP 1ก่อนนะ
ใส่เหล็กซ้ำด้วยนี่
เด็ก3ยังเด็ก2มาทันเขาเด็ก3เลยเขาเลยน้อย
เข่าแล้ว
บ๊ายบายท่านผู้ชมนิต้าให้วากๆอยู่